สามารถปรับระดับเลื่อนออกมาอีกก็ได้นะครับนี่ แจ๋วเลยครับ แบบนี้ดีนะผมว่า สามารถปรับระดับหน้าดินได้ ถ้าแบบนี้สบายแล้วเนาะลุงเนาะเราไม่ต้องไปปรับกับแขนเนาะ
นี่สบาย
เราไม่ต้องปรับแข็ง
ดินแขนนี่
แข็งมาก ดินปกติดินอ่อนอ๋อมี4ระดับครับ A B C D นี่มี4ตำแหน่งครับพี่น้อง สวัสดีครับอยู่กับผมครับช่องทีเด็ดเมืองไทย Channel เห็นผานตัวนี้เราถูกใจหลายๆคนแน่นอนครับ <laughs> ผานของเขานี่สามารถปรับระดับ ได้4ระดับนะครับพี่น้องสามารถเบี่ยงผานได้ครับ เราไม่ต้องไปปรับที่แขนนะทุกคน แต่ก่อนนี่เราจะ ปรับเอียงซ้ายเอียงขวานี่เราต้องปรับกับแขนกลางครับกับโซ่ แต่ตัวนี้รับจบครับพี่น้อง ปรับได้4ระดับครับดินอ่อนดินแข็งแข็งมาก จะมีรูสลักอยู่ ตรงนั้นน่ะ ตรงผานเห็นไหม โอ้ work นะครับแบบนี้ แค่สามารถ ผลักเข้าผลักออกครับ ของตราช้างนะครับใบ22 นิ้วครับ นี่เห็นไหมครับ เขาจะมีแผ่นเพจบอกนะครับผมว่าดินอะไรใส่รูไหนดินอะไรใส่รูไหนครับจะมี4ระดับครับพี่น้อง โค้งผานตัวเดียวรับจบครับเจอแค่แข็งเราก็เลื่อนเอา อันนี้คุณลุงเขาปรับดินอ่อนไว้นะครับ ถ้าดินแข็งก็ต้องมาฝั่งนี้อีก หลักๆเลยที่เราเห็นนี่จะเป็นแบบ สามารถปรับไม่ได้นะครับปรับกับตัวผานนะไม่ได้ปรับกับรถ อันนี้คุณลุงเขาปรับดินอ่อนไว้ครับ ถ้าเราเจอแข็งๆนี่เราก็เลื่อนเอาเลยครับไม่ต้องมามัวเสียเวลาปรับแขนครับพี่น้อง เราแค่ดึงสลักตัวเดียวแล้วก็เบนแค่นั้นเอง ใช้เวลาแป๊บเดียวครับ โทษโทษโทษ อันนี้แข็งหน่อย เยี่ยมมากครับผานตัวนี้ โซนนี้ดินถ้าฝนไม่ตกก็แข็งเลยครับ <laughs> เนื่องจากว่าเป็นสภาพหน้าดินเป็นแบบดินเหนียวครับพี่น้อง นี่แหละถ้าดินแข็งถ้าเราจะทำนาเราต้องไถแบบนี้นะครับใช้ผานบุกเบิกหรือผาน4นะครับ บางเจ้าใช้ผาน3แล้วนะทุกคน เพราะดินมันแข็งมากครับ ไปแล้วจะเสร็จแล้วครับนี่เหลืออีกประมาณ2 รอยครับ ผู้แดดร้อนมากครับท่านผู้ชมวันนี้ อบอ้าวครับ ถือว่ารถรุ่นนี้ก็ถือว่าหลายหลายปีนะครับสำหรับ L47 นะครับเดี๋ยวนี้ทาง คูโบต้านี่มันได้ผลิตออกมาแล้วนะครับสำหรับ 47 นะครับ จะมี 50 ไปแล้ว ถือว่าเปลี่ยนยุคเปลี่ยนตามสมัยครับ เดี๋ยวนี้ทางศูนย์ก็ไม่มีนะครับสำหรับ 47 เลิกผลิตแล้วครับ ก็หลายสิบปีอยู่ครับสำหรับ 47 เนี่ย ถือว่าเป็นรุ่นแต่ก่อนนี่ดังนะครับคนนิยมเล่นมากก่อนจะมี 50 นะครับ สมัยที่ผมกำลัง หัดขับใหม่ๆนี่แหละผมก็ขับ 47 นะพี่น้องที่ก่อนนี้จะมี 45 กับ 47 ครับ ที่ใหญ่สุดนะ สมัยที่ผมรับจ้างช่วงนั้นเราเรียกราคาได้ครับพี่น้อง ไร่ละ280 300สมัยแต่ก่อนนะครับ ทุกวันนี้ไม่ได้นะฮะรถเยอะ เรียกแพงไปเขาก็ไม่เอาครับ นี่แหละปัญหา บอกเลยว่าใครจะออกรถมารับจ้างโซนเนี่ยค่อนข้างจะลำบากครับ เขามีรถทุกหลังคาเรือนฮะ ออกง่าย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ